ค่ะ สิบนาฬิกาสิบเจ็ดนาทีนะคะ ก็มาพูดคุยกันต่อค่ะกับโต๊ะข่าวบันเทิงนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงสดโต๊ะข่าวค่ะ วันนี้คุณอัตชัยหัดอ้าน ผู้สื่อข่าวของเรานะคะ ไปที่กองรักร้ายกองนี้วันนี้ยกกองไปถ่ายทำที่จังหวัดสุ จังหวัดสระบุรี
สระบุรีค่ะ
สระบุรีนะคะ สดโต๊ะข่าวค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ตอนนี้สภาพดินฟ้าอากาศที่มาลีนนท์ของเราเนี่ยนะคะกรุงเทพเนี่ยเห็นบอกว่ามีแดดอ่อนๆใช่ไหมคะ
ค่ะ
หลังจากเมื่อคืนนี่โอ้โหฝนตกกันนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ทั้งคืนเลยทีเดียวค่ะ
ที่สระบุรีไม่รู้จะเป็นยังไงกันบ้างนะคะเพราะวันนี้หนุ่มไม้วริศค่ะจะเข้าฉากบูนะคะ
อืม
ต่อสู้แบบสองรุมหนึ่ง
ค่ะ
ไม่รู้อยู่ฝั่งสองหรือฝั่งหนึ่งนะคะ ของไม้เนี่ย
พระเอกต้องเป็นหนึ่งค่ะ
<laughs> อ่ะไปดูว่าจะดุเดือดขนาดไหนนะคะ เพราะก่อนหน้านี้เขาไปเรียนการต่อสู้กันมาแล้ว
ค่ะ
ติดตามกับคุณอัธชัยหาดอ้านสดจากจังหวัดสระบุรีเลยค่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับ พี่แหม่มพี่ฝนครับ ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่กองถ่ายละครเรื่องรักร้ายจากค่ายกันตนาเอฟ o ลูชันที่เขายกกองมาถ่ายทำฉากบู๊กันไกลถึงป่าในจังหวัดสระบุรีกันเลยทีเดียวครับ แต่ว่าบู๊วันนี้เนี่ยต้องบอกว่าไม่ใช่บู๊ธรรมดานะฮะแต่เรียกว่าเป็นบู๊แบบสะบักสะบอมเลยทีเดียวเพราะว่าป่าหน้าฝนนะฮะไม่ต้องสืบเลยครับ ถนนพื้นนะฮะจากดินก็จะกลายเป็นโคลนนะครับแล้วช่วงนี้เนี่ยฟ้าฝนก็จะค่อนข้างที่จะแปรปรวนนิดนึง แล้วก็จะมีมาลงแมลงนะฮะหรือหรือว่าพวกยุงนะฮะก็จะค่อนข้างชุมเลยทีเดียว แต่ว่านักแสดงของเราก็ไม่ย่อท้อครับด้านด้นมาซ้อมคิวบู๊กันตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมา แล้วตอนนี้เนี่ยนะครับก็กำลังจะเข้าฉากที่เป็นการถ่ายทำฉากบู๊กันจริง ๆ แล้วนะครับ ตอนนี้เป็นการซ้อมซ้อมคิวกล้องเหมือนจริงกันอยู่นะครับ เห็นไหมฮะตอนนี้หนุ่มไม้วริศนะครับจะต้องปะทะกับผู้ร้ายสองรุมหนึ่งแล้วก็จะมีเจมส์กิจเกษมอีกหนึ่งคนนะครับที่มาร่วมด้วยนะครับ ฉากนี้เรียกว่าโอ้สามรุมหนึ่งเลยก็ว่าได้เลยทีเดียวครับโอ้โหเห็นลีลาการบู๊ของพี่ไม้ไหมฮะตอนนี้ อ่า ครับ โอ้คัดพอดีเลยครับ งั้นเราไปพูดคุยกับทีมนักแสดงกันดีกว่าครับ สวัสดีครับ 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 โอ้โห เมื่อกี้เตะต่อยกันมันมาก เป็นยังไงบ้างครับวันนี้มาถ่ายทำเดี๋ยวขออนุญาตเชิญทางนี้นิดนึงนะฮะ
เชิญเชิญบนพื้นใช่ไหม
ใช่ครับ เพราะว่าตรงนั้นเนี่ยมันจะเป็นการเอ่อเตะต่อยกันในน้ำนึกว่ามวยทะเลนะฮะ แต่ว่า <laughs> วันนี้ทำไมเรามาบู๊กันไกลถึงในป่ากันเลยฮะ
ครับผมก็จริง ๆ เป็นฉากที่ที่พระเอกโดนหลอกมาโดนหลอกมามาฆ่าปิดปะฆ่าหมกป่านั่นแหละครับผม
ครับ มาฆ่า อ่าหมกป่าเลยหมกป่าเป็นห่อหมกกันเลยทีเดียว
ครับผม ใช่ครับผม ก็เลยต้องมาบู๊กันในนี้ครับผม
อืม ใช่ เราเองเป็นเจ้าของไร่ที่นี่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมจริง
อืม
ๆจริง ๆ ได้รับ อ่าเรียกว่าให้ดูแลชั่วคราว
อืม
ดูแลชั่วคราวจริงๆ
ครับ
เจ้าของไร่เนี่ยเป็นคนที่ช่วยชีวิตเรา เราก็เขาเสียชีวิตไปแล้วเราก็นับรับหน้าที่ดูแลต่อเพื่อยกให้ลูกสาวเขาครับผม
อืม อืมส่วนพี่เจมส์เองเป็นทนายความใช่ไหมครับ
ครับผมเป็นทนายครับผมแต่ว่าเป็นทนายที่มีทักษะในการล่าเก็บนั่นเองฮะแล้วก็วันนี้ก็เลยมาเก็บพระเอกหน่อย
โหดมากครับ
ครับโอ้นี่นางเอกของเราด้วยนางนาตาลีสวัสดีครับอ่ะมาเชิญทางนี้ดีกว่าหญิงเดี่ยวอ่าแต่ว่าวันนี้เนี่ยเราบุกกันมาในป่าทั้งที
ครับ
แต่ว่าฟ้าฝนเนี่ยไม่เป็นใจกันเลย
ครับ
ฮะ
เป็นยังไงบ้าง
ผมแดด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 เริ่มออกแล้วครับผมตอนนี้แดดเริ่มมาแล้วครับ
แดดเริ่มมาแล้วใช่ไหมฮะ วันนี้อุปสรรคในการถ่ายทำเราค่อนข้างเยอะไหม
ค่อนข้างเยอะครับผมเนื่องจากคือพื้นมันเละอย่างนี้คือพอคิวบูแล้วผมต้องลงไปนอนเนี่ยมันได้ครั้งเดียว
อืม
มันเละได้ทีเดียวมันจะเช็ดออกลำบากครับผมก็ต้องต้องให้เป๊ะให้ได้ทีเดียวผ่านเลย
อ๋อ ใช่แต่เห็นว่านาตาลีได้เสียรองเท้าไปแล้วคู่หนึ่งกับโคลน
ก็ยังยังไม่ยังไม่ถึงคู่ค่ะกำลัง
ครึ่งคู่ครึ่งคู่อยู่
ครึ่งคู่ ใกล้ๆแล้วค่ะ
เอ่อแต่ว่าวันนี้นอกจากเอ่อเรื่องอุปสรรคตรงนี้แล้วมาลงแมลงเป็นยังไงบ้างครับ
อ่าไม่มีนะวันนี้
ผู้ผู้ชายผู้ชายไม่ค่อยมีปัญหาอะไร
ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว
ต้องคนนี้
ทำไม
ก็
คนนี้นี่ค่อนข้างแทบจะฟอกเลยดีกว่า
ก็เออ แป๊บนึงค่ะก็คือสองคนนี้เขาอยู่บนรถใช่ไหมคะเขาก็ไม่มีปัญหามีแอร์เย็นค่ะแต่ว่าเรานั่งมอไซค์มาไงคะเราก็แบบ
ครับ อ่า
สายซิ่งสายซิ่ง
เราต้องไปรอก่อนรอคิวก่อนแล้วก็จะมีแมลงยุงลายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ ยังดีนะฮะใส่กางเกงขายาวไม่งั้นขาโดนท่ออีกเป็นปัญหาอีกนะฮะเดี๋ยวขยับมาอีกนิดนึงนะฮะตอนนี้ <laughs> แต่ว่าโอ้โหวันนี้ฟ้าฝนด้วยเห็นไมค์เห็นกล้องนะฮะมีการแบบว่าเป็นกล้องใหม่เลยเพิ่งแกะกล่องยังไม่ได้แกะพลาสติกออกใช่ไหมฮะ
อ๋อไม่ใช่ครับอันนั้นเอาเอาไว้กันฝนครับที่ห่อไว้เนี่ยครับ
กันฝนใช่ไหมฮะเออแต่ว่าก็เรียกว่าทีมงานทุ่มเทแหละแต่ละคนก็ทุ่มเทกันมาไหนๆทุ่มเทมาถ่ายทำฉากบู๊ขนาดนี้แล้วขอดูท่าไม้ตายในการซ้อมคิวบูแต่ละคนหน่อยแต่ละคนต้องมีท่าไม้ตายแปลกๆแน่ๆเลยสำหรับคิวบู
ครับผม ครับถ้าไม้ตายอะไร
อันนี้ต้องยกให้พระเอกเลยครับผม
พระเอกก่อนเลยครับ
ค่าเขาเยอะแน่นอนฮะ
ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าไม้ตายอะไรฮะต้อง
เมื่อกี้ไง
ขอท่าหนึ่งท่า
เป็นท่าสลับประหลัด
เมื่อกี้ไง
ที่บู๊
ที่บูเมื่อกี้
และน่ารักไปในตัว
เออ
น่ารักเหรอ
เออ
อ่ะสมมติผู้ร้ายมาโอ้โหน้องนาตาลีฮะสมมติผู้ร้ายเข้ามาครับ
ด้วยด้วยความที่เราเป็นนางเอกใสๆใสแบลค่ะเราก็จะไม่เราก็จะไม่สู้เราจะให้พระเอกช่วยอย่างเดียว
ครับ ใช่ครับ เป็นท่าไหน ท่าเรียกเรียกพระเอก
<laughs> ไม่ไม่มีท่าเดียวเอง
อ่ะพี่เจมส์ไหนๆเราคนสุดท้ายแล้วฮะอย่างเราเป็นทนายที่ไม่จ้างคนอื่นมาฆ่าเราฆ่าด้วยตัวเอง
ฮะ ครับ ฮะ
ขอโชว์ท่าบู๊หน่อยฮะ
ง่ายๆนะครับผม
ถ้า บี โอ ไอ หรือเปล่า
ซ้อมมาทั้งวันทั้งคืนเพื่อฉากนี้
ครับ
ปัง
โอ้โห
แค่นี้แค่นี้มีแค่นี้
พี่เขาบอกขอน่ารักน่ารักพี่ก็ยิงไปปั้งอะไรอย่างนี้
ครับ โอ้โห
ปั้ง
เรียกว่าบูเข้มข้นกันเลยทีเดียวนะฮะโอ้โห
อ่าครับ สนุกสนุกสนุกครับผม
แสดงว่าคนที่ชอบคิวบูเนี่ยห้ามพลาดเลยทีเดียวเป็นบูสไตล์เซเลอร์มูนนะฮะ
ห้ามพลาดเพราะว่า เมื่อกี้นี่แค่แบบว่าวงเล่นๆนะ
ครับ
วอร์ม
ต้องรอดูตอน take จริงนะครับ บอกเลยว่าจัดเต็มทุกคนนะแม้กระทั่งนางเอกครับถึงแม้ว่าจะไม่มีบู๊ถ้าวิ่งลงมอเตอร์ไซค์ก็ยังดูสวยอย่างจริงจริงจัง
ใช่ครับเพราะเดี๋ยวเอาจริงนะตาลีจะกระโดดลงมา
โอ้โห
มอไซค์อย่างนี้แล้ววิ่งมาครับผม
โอ้ยเริ่มเริ่มกลัวแล้วเริ่มเริ่มเหมือน X-Men นะฮะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราต้องรอติดตามชมกับละครเรื่องรักร้ายนะครับและนี่ก็คือบรรยากาศสดๆจากกองถ่ายละครเรื่องนี้ครับพี่แหม่มพี่ฝนครับ
ตายละ แข่งจีหรือเปล่า
มา
โอ
ค่ะ ข้อบคุณมากนะคะ เอากล้องแพนไปไหนคะ <laughs> อ๋อ
อ่ะ
กล้องแพนให้เห็นความชุ่มฉ่ำของต้นไม้เพราะหน้าฝน่นะ
อาก็คือชุ่มฉ่ำเลยยังมีฝนโปรยบ้างแต่ว่าแดดเริ่มออกแล้วสำหรับสระบุรีนะคะ
อืม อ่า ค่ะก็ขอบคุณ เอ่อ ไม้วริศเจมส์ด้วยนะคะ แล้วก็เอ่อ
กองละครรักร้ายด้วยนะคะที่ให้เราไปเก็บภาพบรรยากาศสดๆมาให้คุณผู้ชมได้ชมกันค่ะ
ค่ะ ค่ะก็เป็นสัมภาษณ์แนว comedy ขบขันนะคะ <laughs>